นิพพานังปะระมังสุขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง พบกันเป็นประจำกับผม ฤทธิ์ผ่านฟ้า ผู้ใดที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ตกระกำลำบากในขณะนี้ ช่วงโควิดระบาด ท่านที่ได้เคยสร้างบุญกุศลมา วันนี้ผมจะมาแนะนำให้กับพวกท่านจะได้ผ่านพ้นความระกำลำบากต่างๆไปได้ วันนี้ก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับการเบิกบุญกุศล หลายคนหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมาเลย ว่าพวกเราสามารถจะเบิกบุญกุศลที่พวกเราสร้างกันมาตั้งแต่ก่อนๆ เบิกการเบิกบุญกุศลนั้นก็คือจะทำให้ชีวิตของพวกเราที่ตกทุกข์ได้ยาก ตกระกำลำบากดีขึ้นทันตาเห็น บุญกุศลที่พวกเราได้เพียรสร้างกันมาตั้งแต่ในกาลก่อน มาจนถึงปัจจุบันนี้ อานิสงส์ผลบุญเหล่านั้นจะส่งผลเมื่อเราร่างกายแตกดับ หรือตายไป จะส่งผลให้ทวีคูณเป็นแสนเท่าล้านเท่า เมื่อเราได้ตายไปแล้ว การสร้างบุญกุศลนั้นเราก็เหมือนกับการฝากธนาคาร นำเงินของเราไปฝากธนาคารไว้ เราก็สามารถจะเบิกเงินนั้นมาใช้ก่อนได้ เช่นกันครับ บุญกุศลต่างๆที่เราพวกเราทั้งหลายได้สร้างกันมา เราสามารถเบิกบุญเหล่านั้นมาใช้กันได้ในยามที่พวกเราตกทุกข์ได้ยาก หรือหรือลำบากลำบนกันอยู่ ซึ่งในขณะนี้โรคโควิดได้ระบาดไปทั่วทุกแห่งในประเทศไทย หลายคนหลายท่านอาจจะเกิดการขัดสนต่างๆในทุกด้าน ทั้งด้านการเงิน การงาน ในทุกๆด้านแหละครับ ก็เกิดการตกทุกข์ได้ยากกัน ถ้าใครได้เคยทำบุญกุศลไว้ จงนึกถึงบุญกุศลนั้น แล้วจงอธิษฐานจิต เบิกบุญกุศลเหล่านั้นมาใช้ก่อนได้ครับ หลายคนหลายท่านฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจ ก็ตามที่ผมอธิบายไปนั่นแหละครับ เหมือนเราเคยมีเรามีเงินแล้วเราเรานำไปฝากกับธนาคารไว้ ทีนี้เมื่อเราต้องการจะใช้เงินเราก็ไปเบิกออกมา เช่นกันครับบุญกุศลที่เราสร้างส่วนมากแล้วจะส่งผลเมื่อ ร่างกายเราแตกดับ หรือเราตายไปแล้ว บุญกุศลเหล่านั้นถึงจะส่งผล เป็นแสนเท่าล้านเท่า ทีนี้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ เราเกิด ตกทุกข์ได้ยากเกิดความลำบากต่างๆเข้ามาในชีวิต เราก็สามารถจะเบิกบุญเหล่านั้นได้ตามที่ผมกล่าวมาแล้ว เราอธิษฐานจิตครับหลังจากเราสวดมนต์ เราสวดมนต์กันทุกวันทุกเช้าทุกค่ำ สวดเสร็จเราก็อธิษฐานจิตว่าโดยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันนี้ โดยบุญกุศลทั้งหมดนี้ ข้าพเจ้าขอเบิกบุญกุศลเหล่านั้น มาใช้ในชาติปัจจุบันตอนมีชีวิตอยู่ ให้ชีวิตของข้าพเจ้า หลุดพ้นจากความลำบากยากเย็นยากเข็ญต่างๆหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานต่างๆในทุกๆด้านให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ดีขึ้น ให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อจะ มีชีวิตอยู่ต่อไป ในการ ปฏิบัติพระกรรมฐานจนถึงพระนิพพานในที่สุด นี่แหละครับคำอธิษฐาน คำอธิษฐานจิต ที่พวกเราจะใช้ในการเบิกบุญกุศลเหล่านี้ บุญกุศลที่เราสร้าง หลายคนหลายท่านอาจไม่ทราบว่า เราสามารถจะเบิก บุญเหล่านั้นมาได้ นี่นะครับเป็นความรู้เกร็ดความรู้ อันนี้เป็นความรู้ของ ครูบาอาจารย์ท่านที่เป็นพระอรหันต์นะครับท่านได้เคยเทศนาสั่งสอนไว้ ผมจำได้ผมก็นำมา เรียบเรียง และมาบอกเล่าสู่พวกเรา ชาวนักปฏิบัติทั้งหลายให้ได้รับ ทราบกันและนำไปใช้ เมื่อชีวิตของท่าน เกิดตกทุกข์ได้ยากกันขึ้นมาในตอนนี้ ก็ให้ใช้วิธีการเบิกบุญมา อันนี้เป็นความรู้ที่ อาจจะไม่มีใครเคยได้ยินมานะครับ บุญกุศลที่เราสร้าง ไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ไม่มีคำว่าสูญหายครับ ยังคงอยู่ บุญเหล่านี้ยังคงอยู่เสมอ รอ รอที่ร่างกายเราจะแตกดับ หรือตาย และบุญกุศลเหล่านั้นก็จะส่งผลในทันที หลายคน บอกจะเบิกได้เหรอบุญ ลองปฏิบัติตามที่ผมกล่าวมาครับ แล้วท่านจะทราบว่า ชีวิตของท่านจะดีขึ้นทันตาเห็น นักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติพระกรรมฐาน หลายท่าน ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติกัน ก็สมควรจะ รับทราบรับรู้ เกี่ยวกับวิธีการต่างๆในการที่เราจะสามารถดำรงชีวิตหรือดำรงร่างกายของเรา ให้มีชีวิตยืนยาวไปจนสู่ ไปจนถึงพระนิพพานกันได้ ถ้าร่างกายเราตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากแล้ว ชีวิตในการปฏิบัติพระกรรมฐานก็จะไม่ราบรื่น ความราบรื่นก็จะไม่มี เพราะว่าเรามัวแต่จะมุ่งในการทำมาหากินกัน คนที่ตกทุกข์ได้ยากร่างกายมันก็จะเหนื่อยล้า เพราะฉะนั้นผลแห่งการปฏิบัติก็จะน้อยลงนี่แหละครับ เมื่อเราสามารถเบิกบุญกุศลที่เราได้สร้างกันมา แล้วนำมาใช้ในชาติปัจจุบันนี้ก่อน ชีวิตของเราก็จะดำรงอยู่ได้อย่างสบายต่อไป เพื่อรักษาร่างกายให้พวกเรา ปฏิบัติพระกรรมฐาน จนสามารถตัดกิเลสความรักความโลภความโกรธความหลง จนหมดสิ้นจากกมลสันดาน และสามารถเข้าสู่ซึ่งพระนิพพานกันได้ในที่สุด เป็นเกร็ดความรู้ที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดหนักหน่วง ไปทั่ว ทุกหัว ระแหง หลายท่าน ประประสบพบกับ ความทุกข์ต่างๆตามที่ผมกล่าวมาแล้วข้างต้น ก็ลองนำวิธีที่ผมกล่าวมานั่นคือการเบิกบุญ มาใช้ก่อนในชาติปัจจุบันนี้ไปใช้ดูกันนะครับ แล้วชีวิตของพวกท่าน จะเจริญรุดหน้ามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทันตาเห็น คลิปนี้ผมก็ ขอฝากไว้ในเรื่องการเบิกบุญกุศล ที่พวกเราได้สร้างมาพวกเราสามารถจะเบิกบุญกุศลเหล่านั้นมาใช้ในชาติปัจจุบันนี้ในชาติขณะนี้กันก่อนได้นะครับ ท้ายนี้ ผมฤทธิ์ผ่านฟ้า ก็ขอให้ผู้เปิดรับชมรับฟังคลิปนี้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญทั้งในทางโลกและทางธรรม ห่างไกลจากโรคโควิดกันทุกท่าน มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดแจ่มใส จนสามารถตัดกิเลส ความรักความโลภความโกรธความหลงได้หมดสิ้นจากกบลสันดาน และสามารถเข้าสู่ซึ่งพระนิพพานกันได้ในที่สุดทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ